เอาตรงคานเอาตรงคานตึกกันแน่ยาย จังกาเลย
มาสูงแค่พี่ดอปันแหงทั้งหลายเฮาคามาโดยปางป้อยอัน กึนไว้ ในในเตรียมเมื่อสิบโมงต่อถึงสิบสองโมงกลางวันปลายปลาย ซึก TNLA MNDAA โกกังและ เอ เอ รักแข่งเขาสามปีดองไล่โฮมกันสีแล หล่อตึกตับซึกมันตีลอยเตเมืองเทียงวันหนึ่งย่อ เมื่อได้เสียงกองเสียงหมากปั้นนันเตียกยามหาวเฮียงย้อนว่า สามปีน้องนั่นมาอยู่ในวันในนา ในวันพี่น้องลอยตาอ้างแต่อ่ำอยู่ก้วยมาอยู่ในวันใต้เมืองหนังวันนองแสงย่อก็วันกองลาง อ่าอยู่กับไผ่ตกวันกองลางซึ่งได้ก็เป็นเขาหลายๆอยู่ในเกอยู่ในวันใต้เสได้เอากองเอาหมักลึงใส่ที่ลอยเตเมืองหนังหือมันได้เยื่องเลยปล่อยหมักลงมาในวันในนา กวนในปืนตีลาดว่าซึกลอยเทียนในเขาในใจกดไว้ในวันพี่น้องลอยเตอำอยู่กุ้ยกามาอยู่ในวันใต้เสได้ยื้อใส่ อ่าซึกมันตีลอยเตเมือง กุ้ยเทียนเอเขาล่ามคาดว่า ย้อนปางตึกไห้กันแก้มเลยซึกมันจางเอาคือหมินมาปล่อยหมากเออ สารชื่อว่าเอาหมากลงมาลึงปล่อยเพราะไหน ก็ตีญาไตย้อนปือเขามาอยู่ไว้ในวันไต อ่ำนั้นก็ใครเคี่ยวให้ซึกมันเอาฮือหมินเมียงมีมา ปล่อยหมักในวันไตหือเตอ่ำหู้ในกวนเนอปืนตีเตลาดมาตีรายการลุยลองวิดีโอสิงกองสิงหมากอันตบกันแก้มไว้ในในปีน้องผู้ปันเฮียง ปางตึกตีเจล้านใน หลายวันป่นมาในกุยนี่กูก็ได้ตวงกันว่าห้ำกันตีร้อยตีมึงก็แก้มไว้สองวัด ทับกัน สองวันทับกัน ตับเตียก อ่ำซิมไล อ่ำขึ้นไล สามพี่น้องนั่นนี่มีลองลูกลองตายลองหมัดเจ็บห้า ย้อนเบอว่าอยู่ที่เตี่ยม อ่ำขามได้เฮียงกองเฮียงกลางแล เฮอหมินซึกมานเขา กอบไหน อยู่อ่ำจำอ่ำไกล เสียแล ยื้อกองจากหนักเลยหมัก หกศูนย์ห้า อาร์ พี จี ห้าในตึกยื้อใส่ร้อยลูกใน ลองเตมันเสียงกองเสียงหมักปั้นนันทวนเยาพี่น้องทั้งหลายอยู่ในรายการอ่ำผุยในวิดีโอคาการนั่นกุย ปางป้อยติเลยว่ากึนเส หนาเสพี่น้องไต เฮ็ดป้อยเข้าว่า เข้าพรรษา อันเฮาคาห้องกัน กอบนั่นแลเสียงมันปึ้งปังอันในอ่ำออกเสียงกองเสียงมองอีสังในวิดีโอเต็มเต็มอยู่สามมินิปีน้องคาส่งมาปัน เออที่เฮาคาด้วยที่ไหน หิมหนองเสียง เยาก็วันกองลาง ในจีล้าน ปีน้องทั้งหลาย เขาสามารถอยู่ในวันใต้เลยยื้อ การเฮ็ดจังได๋มันอำมันแม่นจอมหนังปืนการซึกในปืนอำตึกแลปืนอำเฮ็ดปืนยื้อแลปืนมีกัน สังว่าตับมันอยู่ที่ไหลขึ้นตึกอำนั้นก็หล่มยื้อที่นั่น เฮาคาก็ฮู้อยู่ว่าอำว่าได้เป็นตับป้องจู้ห้าเมียนมาตับบ่ดอ จองเขาได้ใส่ใจกวนเมืองห้าว่า ปล่อยหมากลงกว่าย่อหมากเฮาคานั่นมันดีกว่า เตื้อใส่ก้องหุ่นเจ้าห้า หงเฮนหลอนห้า ในวานห้า เคลื่อนกวนห้าเนี่ย จองเขาได้วนจังนั้นห้า ปีดาวทั้งหลายก็ได้ป่องใจกำเดียวว่าอ่ำมีตะลามีพลาอ่ำมีในว่าเลือนเก่ากวนเท่านอนสินอีสังคำเลยวนจึงนั้น เฮ็ดหือก็เลยให้มันสุขให้วันเมืองลูกเปลี่ยนไผ เฮ็ดหือก็เลยให้เมืองใดตุกข้ากวาดผ่านแลวันกันป้ายยัน เออยื้อกันเที่ยงเยี่ยวหนามือใน ตบกันห่าวห่าวเฮียงเฮียงสิงกองสิงหมากได้ทวนเยี่ยว ปีดาวทั้งหลาย ก็หลายไผใครถ่อมัน ยินเสียงกองเสียงหมาก สิ่งนั้นก็ย้อนมากำสื่อเลย ตีในอยู่ที่รายการเอาข่าวอัปเดตข่าวเลียดไพ่ว่าในเมืองใต้เฮาคาปอดห้องจีล้าน อ่ำนิ่มอ่ำเศร้า ย้อนว่าจุ่มยิบกองกลางในเมืองเฮา นับจุ่มป้อมไหลหูป้อไข่ ปอปอก ออกมีมา ปอดันเฮ็บปก ปีนอทั้งหลาย ปีนอได้นับจึงหือวันมื้อไหน กามาปองจู้ว่ะ กามาปองเต้ว่ะกามาอุยลีว่ะกามาตับพร้อมโฮมว่ะ กามา พี ดี เอฟ เป็นเผอจุ่มหลายๆ มีมาดิดิเยาก็ได้ดิเกลิดกันดีเกเฮ็ดหือ เมืองเพียนดินเดียวตับซึกเดียวข้อสั่งเดียวอันว่าป้อมมีจังนั้นไล่ได้อย่าปีคือว่ามันดีกัดเย็นดีลอดพี่เขียนกวนนวันหน้าดีกว่ามากกว่าให้กว่าสนกว่าเฮ็ดสังก็ขานใจไว้วันมื้อไหน อำไปกว่าอำไปถอยเด้ๆล่อเล่จ้อเจ้ ไล่เฮ็ดให้คนเมืองตายก็ไล่เถียนอี อีอีก็กูก้างเขา เอาวันไตเฮ็ดดีเฮมากอง เออลีอามน้ำใจเขา ปีดองหูปันเฮียงทั้งหลาย ยื้อมาในเพราะว่าเขามีน้ำกัด วัดเต็มมือเลย ลอยเต็มเมืองอันว่าในก็ยังไปไล่แตก ปีดองเขาวนเด้ เขาแก้นาเขียนนานำนำใจห้ามือเขายื้ออาสีของเสียวขึ้นจึงได้ได้เฮาคาหัน ดังสีป้อห้านำตูหูสน ยอกเม ลอยกาไข่สูงลอยกาไข่ใหญ่ จุ่มปองจู้เขายินหลีแต่ได้ตายยินหลีแต่ได้ขึ้นยินหลีแต่ได้เอา ดูเขามาเฮ็ดมีอ้อจ่าป่าไม่ถึงคือเจอหน้าได้ผอน้ำพอตู อำโกมเฮตายเป็นตายลิบเป็นลิบ ลอมังไงติ๊กกวยกา เอาซึกเสมาอยู่ในวันใต้เสหมากลงลึงเสือกองจากหนักเข้ากว่าที่ลอย ตีเมืองเอาไว้ ปีนอทั้งหลาย ที่เฮาขาหันวันมื้อไหน มันอ่ำไหล มันอ่ำเตียก อันที่ได้ปลายละเอียนวันตั้งเขาพี่น้องยื้อกันเด้ จางเปลี่ยนวานใต้เออ จางเหม็นกวนใต้เออ จางเหม็นสังขา เจ้าในเออ เข้าว่าในมือเลยฮะเมืองไทยในมันเข้าว่ามือว่า มามือไหน ก็ไม่ว่าหมากลิงลงในวันเนนา เลิกหลีมาเสมอฮือมินสิได้มาปล่อยสนวันไตเกียงไตซะเนี่ยเจ้าสังขารนั่นนี่ก็อยู่ดีแล้วท่านั้น สังขารได้เลยป้ายเพเถียงอ่ะด้วยลายเนี่ย กวนเมืองป้ายเพในยังโปว่า กุยกาสังขาอันว่าใน ปีน้าทั้งหลาย ในว่า สามเดือนฮะ กูก็ได้พูดดิ กอบเลยแหละที่เลยอยู่ดีจ้อง ที่เลยจ้างกำ เตรียมได้กว่าใต้มือเหนือเตรียมได้กว่า นอนต่างตีสี่เหรียญ อย่าไปลืมว่า ปอติกันหาวเฮียงเลยหมากลงลึงคือหมินมาจ่อยปล่อยลงว่าเนื้อวันเนื้อนา ปอเป็นจึงนั้นพี่น้องทั้งหลาย สังขาเฮาคาได้ย่าลอง อย่าผือเลกินใจเอาไว้ เออลองไหนพี่น้องเฮาวนด้วย สาเจ้าว่าอาชีของเสียวขึ้นจึงได้เขาอำไลถอยถอนปอดของเจ้าใน กวนเมืองจ่องได้ไลกวางไลมาไลหย่องจอมปองจู้ปองเจ ยื้อก่อมยื้อเต้เต้ ซิมก่อมซิม คืนก่อมฮัดคืนเต้เต้ว่าว่าพี่น้องเฮาคาวนได้ว่า ลายในแต่ มันอ่ำใจโย เอออยู่ที่รายการ เสียนป้ายลอยจ้างมือยาย มาต่อไต่สร้างล้างซับเลียงนี่พี่น้องเฮาปันเฮียงว่า ตีเจลั่น ลอยตีเมืองนั่นยื้อกันฮาวฮาวเฮียงเฮียงเอาไว้มือได้ เสียงกองเสียงหมักปั้นนั่นย้อนว่าสามปีน้อง เอ เอ อันเฮาคาห้องรักแข่ง เอ็ม เอ็น ดี ก็ได้เป็น โกก้าง ที เอ็น แอล อี ก็ได้เป็นจุ่มหมายพงตาพงเกี่ยวเขา โฮมกันสามจุ่มเขาห้องว่าตับพ่อมโฮมนั้นก็โอ้ยหลีสิได้มายื้อ เออตีไหนได้ อยู่ในวันใต้เสียยื้อ อยู่ในวันใต้เสียมัง ปอว่ามาเอาฮือหมินมาแต่ เพอดีไลสัง ตีญาหัง ปักดาสิได้ด้วย เนอในเตียวสิบโมง ต่อถึงสิบสองโมงไปตุกตักพี่น้องข่าวไว้